น่ารักเนาะทุกคน บุ๋มยังออกจากคอนเมื่อคืนนี้ยังไม่ได้เลยมาเริ่มใหม่แล้ว เออว่าจะขยี้คอนเมื่อคืนอุ้ยไม่ใช่ขยี้ นั่นแหละ คอนเมื่อคืนนี้ยังไม่ได้ทำเลยเออ ยังออกจากความน่ารักของเขาเมื่อคืนไม่ได้เลยอะ มาแล้วมาเดี่ยวแล้วอืม ยังไงก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะถึงจะคนละฝั่งโทรหากันไหมล่ะคืนนี้ เออคนละเวทีอ่ะโทรหากันก็ได้นะ แม่แม่เขาไม่ว่าหรอกลูก แล้ววันนี้คอนของน้องปายอ่ะ คือบุ๋มว่าต้องสนุกอ่ะ เพราะว่านางน่ารัก ล่าสุดก็เต้นหมี่เนยกับมัมโหนกอ่ะทุกคนขออนุญาตมัมโหนกอ่ะน่ารักจริงๆ อืมเต้นกับพี่ เอฟ ซี อ่ะเอาสิ ยอมซิที่ไหนกับหมี่เนย น่ารัก ไปให้กำลังใจน้องกันทุกคนใน stream live ยังน้อยอยู่ค่ะถือว่ายังน้อยอยู่เนาะไปให้กำลังใจน้องกันดูนางสิทุกคน น่ารักขนาดนี้ไม่ให้รักเขาได้ไงล่ะไปเลยพวกเรา ด้วย สองพลังรัก <laughs> รักทั้งสองคนแยกประสาทเอานะ เราก็เนาะ
ร้องหนึ่งครั้งน้ำลายกระเด็นใส่มาแล้วมั้งเนี่ย เอาข้อขอคุยออกนอกห้องแต่ไม่กล้าลบลึกถึง memory ที่อยู่ในกล้องเขาเข้าใจความรู้สึกของนั้นกับพิธีการเราจ้องตกผู้ต้องหาในคดี ที่ มันแรปยากนะมีใครแรปได้ปะ มีใครแรปเพลงนี้ได้ไหม ถ้าแรปเพลงนี้ได้ผมแจกเสื้อถุงปุ๋ยหนึ่งอัน ไม่เอาเสื้อถุงปุ๋ยเหรอ มันเป็นแลไอไอเต้ยทำไมไม่ใส่เสื้อถุงปุ๋ย ฮะ เอาวันนี้พี่จะแจกเสื้อ สำหรับคนที่แรปได้ หนูแรปได้ไหมคะ หนูแรปไม่ได้แต่หนูรักได้ รักเงินแม่มาหรือเปล่าเนี่ย รักเงินพี่สาวพี่สายไม่มาเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรจ้า แม่ไม่กินนมครับ อะไรนะครับ วันนี้คุณดื่มนมหรือยัง รักใครให้ดื่มนม รักเราก็ให้ดื่มนมเดี๋ยวเขาจะแจกนม ของมัมโหนกเหรอ ดังกิ้งโยเกิร์ต พรีเซนเตอร์หรือเปล่าเนี่ยออกก่อน แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาไม่จ่ายค่าพรีเซนเตอร์
ของพิตตี้ พิตตี้สาวสวย
เอาเพลงที่เหมาะกับบรรยากาศฝนตกในวันนี้ครับ คิดว่าเย็นนี้ฝนจะตกไหม ไม่ตก ปักตะไคร้แล้ว พายุเข้าน้ำท่วมอยู่แถวนนท์นี่แหละ ซอมเบ้ซอมเบ้เอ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  อีโอเฮ อีโอเฮ ซอมเบ้ซอมเบ้ เอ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  อีโอเฮ ฮะ อะไร กัสโนวา ฝนตกไหมร้อง ไม่ตก ตอนนี้ไม่ตก เมื่อวานเราร้องไปแล้วไม่มาคอนเสิร์ตไง พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน
ไกลแค่ไหน
Yes. ห้ามร้องเสียงดังนะจ๊ะ แฟนคอหาเหรอ ใครมีแฟนบ้างไงในวันนี้มีคนมีแฟนปะ ไม่มีหรอ พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวัน เหมือนบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไมเดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปร บอกกับฉันให้รู้ทีว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคนรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยจะบอกให้ฉันได้รับรู้ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมาเดินนานไม่ถึงสักที ว่าทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ฉันต้องทำตัวอีกไหม อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกล บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ทีว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกล อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ทีว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ขอบคุณเสียงปรบมืออันเปราะแปะเดาะแดะเตาะแตะเปาะเปาะแปะแปะสวัสดีทางโซนตรงกลางด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันแบบอบอุ่นครอบครัวที่อบอุ่นรักใคร่กลมเกลียวกันใช่ไหมจ๊ะอบอุ่นไหม ไม่ไม่อะไร อะไรน่ารักไหมไม่รู้ เธอเต้นให้เราดูก่อนสิเราจะเต้นให้ดูเลย น้ำชาลูก น่ารักไหมไม่รู้ นี่ลองเต้นให้ดูหน่อย หลอกให้เราไปดู TikTok แม่สายแดน เต้นให้ดูหน่อย ไหนเธอลองมาเต้นให้ดูหน่อยเราจะก๊อปปี้ท่าเธอ โอ๊ยเป็นเงินเป็นทองหมดเลย ไม่มีเงินอ่ะ ไม่ครอบครัวจนเหรอ โอเคมีเงินแล้ว เอาเอา แล้วแต่ดุลพินิจ ถ้าเต้นดีก็จะได้แบงค์สีเขียวถ้าเต้นไม่ดีก็ได้แบงค์สีเขียว อ่า อันนี้อันนี้